ทำได้ไหม นะครับไปถามปู่มุนีเด็ลูกสาวเขาน่ารักจะตายเห็นไหมลุงมงคลเข้าไปดูเล่นเขาก็ทำโกงอะไรเนี่ยเห็นไหมล่ะมีโกงมีอะไรกันกระแทกเรียบร้อย เห็นไหมล่ะ ถึงมันจะปู่มุนีจะหน้ายักษ์หน้ามารอย่างนั้นนะครับปากไม่ดีใจก็ไม่ดีด้วยนะครับเห็นไหมล่ะปากก็เสียนะครับส้นตีนเสยคางนะนะครับลุงเห็นเขาไปช่องปู่มุนีใช่หรือเปล่าก็ไปมาแล้วนะครับนงเยานะครับนะนะครับต้องเอามือกุมหำนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับเนาะเอามือกุมหำเลยนะครับกลัวเข้ายางดีดนะครับ นะครับเด็กจำหน้ามันได้นะครับมันเลยไม่กล้าปล่อยออกจำว่าปล่อยจะเอาไว้นะครับถูกต้องนะครับ นะครับนี่แหละทำไมนะครับแต่ลุงมงคลไปเข้าข้างพ่อทำไมลุงมงคลไม่ไปสงสัยพ่อแม่นะครับไม่สงสัยนะครับลุงมงคลไม่สงสัยเพราะคนมีลูกลุงอย่าใจอ่อนนะนะครับซัมซุงศูนย์สองนะครับนะเออ นี่แหละครับนะสายไหมก่อนลุงสายอวยจำเลยนะครับเบอร์หนึ่งว้าวนะครับนะเห็นไหมทุกคนเราก็ต่างที่จะมุ่งมานะครับหาทางนะครับว่า จะทำจะจับคนร้ายที่ทำน้องได้ยังไง นะครับเห็นไหมล่ะ เนี่ยนะทำไมนะครับลุงต้องไปเจาะจงที่จำเลยนะครับก็มันมีทางเดียวนะครับมันมี มันมีอยู่ช่องเดียวน่ะคนทั้งหมู่บ้านน่ะเห็นไหมล่ะเขาไม่โลภมากไงความโลภเขาไม่มีไงเขาไปดูที่เขามียังไงก็อยู่อย่างนั้นเขากินยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นน่ะนะครับอยู่มาเป็นสิบปียี่สิบปีเขาก็อยู่อย่างนั้นนะครับจำเลยเข้ามาทีหลังเห็นไหมก็ไปซื้ออะไรเยอะแยะไปหมดเห็นไหมรถลาอะไรพวกเนี้ยสรุปไปซ้อนเนี่ยก็คือใครเนาะนะครับเนาะก็คนนิทานนั่นแหละครับไอ้ซ้อนเนี่ยนะคนในนิทานนะก็เล่าให้ให้เบื่องให้นะครับเออเหมือนปู่มณีบอกว่าเรื่องไอ้ซอมันก็เหมือนแต่ลุงมงคลว่ามันเล่าเพื่อไอ้คนติดตามแค่นั้นเองนะครับอืมเชื่อเถอะนะครับมันเล่าให้คนติดตามปู่มุนีโกหก เอฟ ซี ได้แต่โกหกลุงมงคลไม่ได้นะครับอืม เด็ดลุงก็อยู่ข้างความถูกต้องนะครับนะนะครับข้างความถูกต้องในหน้าที่นี้ก็คือเราจะต้องจามจับนะครับคนร้ายให้ได้ไงนะครับเราอยากจะรู้ว่าว่ามันเป็นใครปู่มุนีเขาก็บอกว่านะครับรอศาลตัดสินก่อนใช่ไหมแล้วตอนนั้นนะก็ยังเราไม่ต้องรอนะครับจะรอไปทำไมล่ะครับเห็นไหมล่ะ นะครับเออศาลตัดสินเขาก็ตัดสินไปแล้วไงนะครับเห็นไหมล่ะเขาก็ตัดสินไปแล้วว่าจำเลยผิดนะครับจำเลยเป็นคนอุ้มน้องอ่ะ นะครับเห็นไหมเขาก็ตัดสินนะก็เบื้องต้นไปแล้วนะครับเห็นไหม นะครับทุกวันนี้ที่รอนี่รออะไรรอให้จำเลยไปแก้ตัวหาทนายไปแก้ตัวไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็ติดคุกเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมจริงๆแล้วเขาตัดสินไปแล้วนะครับ นะครับตามข้อกล่าวหาตามอะไรที่เขาให้ไปนะ นะครับเออตัดสินไปแล้วนะทุกวันนี้รออะไรรอศาลตัดสินนะครับรอให้จำเลยไปแก้ตัวนะครับ เห็นไหม นั่นแหละไม่ใช่ว่ารอศาลตัดสินนะถ้าจำเลยแก้ตัวไม่หลุดเนี่ยนะครับถ้าจำเลยแก้ตัวไม่หลุดก็ติดคุกนะครับเขาก็เขาก็นะครับยืนยันนะครับคำเดิมของศาลที่ตัดสินตั้งแต่ข้างต้นว่าจำเลยผิดข้อหนึ่งสองสามสี่อ่ะ นะครับเห็นไหมนะผิดหนึ่งสองสามสี่นะครับเห็นไหมเจตนานะครับเออเอาเอาเด็กไปปล่อยแล้วก็เจตนาทำให้เด็กตายอ่ะ นะครับมันต้องปล่อยก่อนนะครับ ถามว่ามันตายจากที่อื่นมาหรือเปล่าหรือตายข้างบนเนี่ยมันต้องยังไม่ตายเด็กมาถึงยังไม่ตายมันเอาไปปล่อย นะครับมันเอาไปปล่อยก่อนนะครับเห็นไหมล่ะมันก็คิดอยู่นะครับเห็นไหม นะครับมันเอาไปปล่อยก่อนนะครับมันก็ถึงบอกว่ามันไม่ได้ฆ่าไง นะครับ มันไม่ได้ฆ่าไงก็ลุงมงคลก็เข้าใจมันไม่ได้ฆ่าแต่เอาไปปล่อยนะมันมีจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ก็คือนะครับไม่ให้ข้าวให้น้ำอ่ะเด็กมันกี่วันมันก็ตายแล้ว นะครับ นะก็ขอไปซื้อนะครับเหมาปัวรวบยอดนะครับสนมหอยสดนะครับเออใช้โปรเหมารวบยอดเลยนะครับอืม นะครับบุญประคองลุงอ่ะพี่ชายจำเลยนะครับทำไหมนะครับเอ่อมีบ้านหลังใหญ่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็สืบเดี๋ยวเขาก็ตามหาไปเองนะครับตามหาไปเองแล้วเขาก็มัน ถ้าว่าสมมุติว่าจำเลยโดนนะครับสมมุตินะครับว่าจำเลยมันโดนเนี่ยนะครับคนอยู่ข้างเคียงโดนหมดเลยนะครับเห็นไหมโดนสอบประวัติหมดเลยนะครับประวัติย้อนหลังหมดเลยว่าคุณเอาเงินมาจากไหนเอาเงินส่วนไหนนะครับมาใช้นะครับเห็นไหมล่ะเอาเงินส่วนไหนที่เอามาใช้ในในใน ในการผ่อนรถเนี่ย นะครับคุณเอาเงินส่วนไหนนะครับสวัสดีครับนาไซพุดดีนนะครับนาว่าอ่ะยี่นะครับเมื่อกี้ก็แอบฟังไซพุดดีนมาแล้วนะครับ <coughs> นะน้องคอฟฟี่นะครับพี่เบื้องเองจ้านี่แหละ แล้วจะให้เราคิดยังไงเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะเออ นะครับ